เรื่องนี้มีชื่อว่า นกกระจิบวิลโลและหมี ครั้งหนึ่งในฤดูร้อน หมีและหมาป่าเดินอยู่ในป่า หมีได้ยินเสียงนกร้องไพเราะมากจึงพูดว่า
นั่นนกอะไรเสียงร้องเพราะจัง หมาป่าตอบกลับไปว่า นั่นคือผู้ชนะศึกชิงตำแหน่งราชานกในสมัยโบราณ นกกระจิบวินโลไงล่ะจ๊ะน้องหมี ฉันอยากเห็นวังของราชานกจังเลย เจ๊ช่วยพาฉันไปดูทีสิ หมีพูดด้วยความอยากรู้อยากเห็น หมาป่าจึงตอบกลับไปว่า ฉันว่ามันไม่น่าจะใช่ที่เธอคิดนะจ๊ะน้องหมี หมาป่าเตือนหมี
หลังจากนั้นไม่นานราชินีนกก็มาถึงพร้อมกับอาหารในปากของเธอ และราชานกก็บินมาพร้อมกันด้วย พวกเขาก็เริ่มเลี้ยงลูกอ่อนของพวกเขา หมีอยากจะเสนอหน้าเข้าไปในทันที แต่หมาป่าก็จับแขนหมีเอาไว้แล้วพูดว่า
เธอจะต้องรอให้ราชากับราชินีนกบินจากไปเสียก่อน
ดังนั้นพวกเขาจึงรอและตรวจดูรูที่มีรังอยู่ และก็วิ่งเหยาะๆอยู่รอบๆใกล้ๆ อย่างไรก็ตามหมีไม่อาจหักห้ามใจที่จะสอดรู้สอดเห็นว่าวังของราชานกเป็นเช่นไร และเมื่อเวลาผ่านไปไม่นานหมีก็กลับมาที่วังของราชานกอีกครั้ง ราชาและราชินีเพิ่งจะบินออกไป หมีจึงชะโงกหัวเข้าไปดูและเห็นลูกนก5 หรือ 6 ตัวนอนอยู่ที่นั่น นั่นคือวังของราชานกงั้นหรือ หมีร้องด้วยความตกใจ นี่มันเป็นวังที่เลวร้ายมาก มันเป็นแค่โพรง และพวกเธอไม่ใช่ลูกของราชาหรอกเจ้าลูกนกกระจ้อยร่อยนี้ แต่เป็นลูกนกที่น่าอับอายต่างหากล่ะ เมื่อลูกนกกระจิบได้ยินดังนั้น พวกเขาก็ตกใจและโกรธมากและร้องว่า ไม่ เราไม่ใช่อย่างนั้น พ่อแม่เราเป็นผู้ปกครองที่ดี หมี คุณจะต้องชดใช้ต่อคำดูถูกนี้ หมีและหมาป่าเริ่มไม่สบายใจ จึงหันหลังกลับเข้าไปในถ้ำของพวกมัน อย่างไรก็ตาม ลูกนกกระจิบวิลโลยังคงร้องไห้และกรีดร้องต่อไป และเมื่อพ่อแม่นกนำอาหารมาให้พวกมันอีกครั้ง พวกเด็กๆก็พูดขึ้นว่า เราจะไม่แตะแม้แต่ขาแมลงวัน ไม่ว่าเราจะหิวโหยจนแทบตายก็ตาม ท่านช่วยพิจารณาหน่อยเถอะ ว่าเรายังเหมาะสมกับเป็นลูกของพวกท่านอยู่หรือไม่ มีหมีมาที่นี่และใส่ร้ายพวกเรา จากนั้นราชานกก็ปลอบว่า ใจเย็นๆ เขาจะถูกลงโทษ แล้วราชานกกับราชินีก็บินไปที่ถ้ำหมีและตะโกนว่า หมีแกทำไมแกถึงดูถูกดูหมิ่นลูกๆของฉันแกจะต้องชดใช้กับสิ่งนี้ เราจะลงโทษแกด้วยสงครามนองเลือด หลังจากประกาศสงครามกับหมีไม่นานจากนั้นสัตว์สี่เท้าทั้งหมดก็ถูกเรียกให้เข้าร่วมสงครามนี้ วัว ลา กวางและสัตว์อื่นๆทุกชนิดในโลกที่มีอยู่ส่วนราชานกกระจิบวิลโลเรียกทุกสิ่งที่บินไปในอากาศไม่เพียงแต่นกขนาดใหญ่และเล็กเท่านั้นแต่ยังรวมถึงสัตว์ขนาดเล็ก แตนผึ้งและแมลงวันด้วย เมื่อถึงเวลาที่สงครามเริ่มต้นขึ้นนกกระจิบวิลโลได้ส่งตัวริ้นสุดยอดสายลับออกไปเพื่อค้นหาว่าใครคือผู้บัญชาการทหารสูงสุดของศัตรู ซึ่งมันก็เจ้าเล่ห์มากในที่สุดมันก็บินเข้าไปในป่าที่มีศัตรูมาชุมนุมกัน มาซ่อนตัวอยู่ใต้ใบไม้ของต้นไม้ซึ่งมีการบอกรหัสผ่าน หมียืนอยู่ตรงนั้นและเขาก็เรียกหมาจิ้งจอกออกมาต่อหน้าเขาและพูดว่า หมาจิ้งจอกคุณเป็นสัตว์ที่มีไหวพริบที่สุดในบรรดาสัตว์ทั้งหมดคุณจะเป็นนายพลและเป็นผู้นำของพวกเราได้ หมาจิ้งจอกพูดต่อว่า แต่เราจะตกกันด้วยสัญญาอะไรล่ะไม่มีใครรู้ ฉันน่ะมีหางยาวเป็นพวงซึ่งเกือบจะดูเหมือนขนนกสีแดงเมื่อฉันยกหางสูงขึ้นทุกอย่างก็เป็นไปได้ด้วยดี และพวกเจ้าต้องพุ่งเข้าใส่พวกมันแต่ถ้าฉันปล่อยให้มันห้อยอยู่โดยไม่ได้ชี้ตั้งขึ้น พวกเจ้าทั้งหมดก็จงรีบหนีไปให้เร็วที่สุดเข้าใจไหม เมื่อตัวริ้นได้ยินอย่างนั้นมันก็บินกลับไปแจ้งข่าวให้นกกระจิบวิลโลทราบอย่างละเอียด ยามรุ่งการต่อสู้ก็ได้เริ่มขึ้น สัตว์สี่เท้าทั้งสี่ก็วิ่งเข้ามาด้วยเสียงดังอันจนแผ่นดินสั่นสะเทือน นกกระจิบวิลโลพร้อมกองทัพของเขาก็บินมาในอากาศด้วยเสียงหึงหึง ฝูงนก ฝูงแตนฝูงต่อ ทุกตัวท้าโถมเข้ามาใส่บุกโจมตีกันโดยไม่มีความหวาดกลัวแต่อย่างใด แต่นกกระจิบวินโล เรียกแตนลงมาโดยสั่งให้ปักหลักอยู่ใต้หางของหมาจิ้งจอกและต่อยหางของหมาจิ้งจอกอย่างสุดกำลัง เมื่อหมาจิ้งจอกโดนต่อยครั้งแรกมันก็เริ่มยกขาข้างหนึ่งขึ้นมาด้วยความเจ็บปวด แต่มันกลับแบกขาไว้ และหางก็ยังคงชี้ฟูขึ้นไปในอากาศสูงขึ้น จากนั้นเจ้าแตนเห็นว่าเจ้าหมาจิ้งจอกไม่มีท่าทีหางจะลู่ลงเลย เจ้าแตนจึงต่อยเป็นครั้งที่สอง เจ้าหมาจิ้งจอกร้องด้วยความเจ็บปวด มันเลยลดระดับหางของมันลงครู่หนึ่ง แต่ก็ยังพุ่งขึ้นไปชี้ตั้งได้ แต่พอมาถึงครั้งที่สามเจ้าแตนต่อยลงไปอีก เจ้าหมาจิ้งจอกมันทนไม่ไหวอีกต่อไป มันได้กรีดร้องและเอาหางไว้ที่หว่างขา เมื่อสัตว์ทั้งหลายเห็นเช่นนั้นก็คิดว่าแพ้แล้ว ต่างพากันหนีเข้าไปในถ้ำของตนเอง และหนีกลับเข้าไปในป่า นกทั้งหลายหลังจากชนะการต่อสู้แล้ว ราชาและราชินีก็บินกลับบ้านไปหาลูกๆและบอกว่า ลูกๆชื่นชมยินดี กินและดื่มให้จุใจ เราชนะการต่อสู้แล้วล่ะ แต่ลูกนกกระจิบพูดว่า เราจะไม่กินหมีจะต้องมาที่รังของเราและขอโทษพวกเราด้วย และพูดว่าพวกเราเป็นเด็กที่มีเกียรติ ก่อนที่พวกเราจะเสียใจไปมากกว่านี้ และไม่ยอมกินอาหาร จากนั้นนกกระจิบวิลโลก็บินไปที่หลุมหมีแล้วร้องว่า เจ้าจงมาที่รังหาลูกๆของข้าและขอโทษพวกเขา ไม่เช่นนั้นข้าจะหักซี่โครงทุกซี่ของเจ้า ดังนั้นหมีจึงคลานไปที่นั่นด้วยความหวาดกลัวและขอโทษลูกนกกระจิบในที่สุด ลูกๆนกกระจิบก็หายโกรธ และกินอาหารกันจนอิ่มเอมและมีความสุข